สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของบอสนกพงศกรแห่งวงหมอลำเสียงวิหคนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับบอสนกพงศกรอย่างที่เราก็เคยได้มีการอัปเดตไปนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากการเตรียมการสำหรับการเปิดฤดูกาลของวงหมอลำเสียงวิหคนะคะในปีที่สี่นั่นเองครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าบอสนกก็ได้มีการออกมาอัปเดตนะคะเกี่ยวกับอีกหนึ่งงานนั่นก็คืองานรถแห่นะคะวงหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนั่นเองหลายๆคนนะคะก็แบบว่ารอติดตามกันมากๆเลยสำหรับรถแห่ของบอสนกถือได้ว่าเป็นครั้งแรกของการเปิดตัวรถแห่เลยก็ว่าได้นะคะหลายๆคนก็ต่างรอลุ้นกันว่าครั้งนี้เนี่ยจะสนุกสนานแค่ไหนเพราะว่าที่ผ่านมานะคะบอสนกเองเขาเนี่ยนะคะ ก็เคยได้มีการไปขึ้นเป็นแขกรับเชิญนะคะให้กับรถแห่เนี่ยหลายๆวงเลยหลายๆคันเลยนะคะก็ไปร่วมสร้างสีสันสร้างความสนุกสนานครั้งนี้นะคะก็ได้มีรถแห่เป็นของตัวเองที่พร้อมที่จะออกงานนะคะมอบความสุขให้กับแฟนๆนั่นเองอันนี้หลายๆคนนะคะก็ต่างแบบว่ารอติดตามกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะครั้งนี้บอสนกก็ได้มีการออกมาอัปเดตแล้วก็อย่างล่าสุดนะคะเขาเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะโดยครั้งนี้เนี่ยบอสนกนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์เป็นภาพรถแห่ที่ตอนนี้เนี่ยก็คือใกล้ที่จะเสร็จสมบูรณ์แล้วก็เหมือนว่ามีการทำเป็นลายมีการลงสีอะไรเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราเห็นแบบก็คือสวยมากๆครั้งนี้นะคะก็มาในธีมของรถสีชมพูขาวอะไรประมาณนี้นะคะก็คือสวยมากๆแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์มากจริงๆครั้งนี้นะคะบอสนกก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะแล้วก็ได้มีการออกมาอัปเดตนะคะสำหรับรถแห่ของทางวงหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะก็เรียกได้ว่าสวยมากๆนะคะสมการรอคอยของแฟนๆแล้วหลายๆคนก็ต่างรอลุ้นรอติดตามกันเนี่ยเยอะจริงๆนะคะ โดยในครั้งนี้นะคะบอสนกพงศกรนะคะเขาก็ได้มีการโพสต์นะคะว่าโอเคน่าอยู่ในร่องลึกฮ่าฮ่าถึงยาวถึงพับขอบคุณผู้ออกแบบอย่างสูงยิ่งรถหอรถแห่เคลื่อนที่มโหรีอีสานรถแห่เปิดเวทีลำโพงหมุนรับงานทั่วประเทศโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า ห้า นั่นเองนะคะครั้งนี้ก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะคะครั้งนี้ก็ทำเอาแฟนๆหลายๆคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์นะคะแล้วก็ต่างอวยพรนะคะให้กับรถแห่บอสนกพงศกรก็ขอให้งานปังๆอะไรประมาณนี้ หลายๆคนนะคะก็ต่างสนับสนุนเต็มที่แล้วก็ดีใจมากๆกับอีกหนึ่งผลงานของบอสนกพงศกรตอนนี้ก็พร้อมที่จะออกงานแล้วสำหรับเจ้าภาพคนไหนที่แบบว่าสนใจนะคะก็สามารถไปติดตามได้ที่หน้าแฟนเพจหรือว่า Facebook ของบอสนกพงศกรนะคะแล้วก็ตามเบอร์ที่ได้มีการบอกไปเลยนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าตอนนี้ก็มีเจ้าภาพเนี่ยจับจองกันเนี่ยเยอะมากๆยังไงก็ต้องมารอดูกันนะคะแล้วก็ รอรับชมกันได้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าประทับใจมากๆแฟนๆหลายๆคนนะคะก็ต่างรอติดตามกันรับรองว่างานครั้งนี้เนี่ยสนุกสนานอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าครั้งนี้บอสนกก็จัดเต็มมากจริงๆทั้งการออกแบบการเตรียมการก็คือใช้เวลาเนี่ยมาอย่างยาวนานเลยนะคะก็พร้อมที่จะออกไปมอบความสุขให้กับแฟนๆแล้วสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปติดต่อกันได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตนะคะให้ทุกคนเนี่ยได้ทราบกันอย่างแน่นอนสำหรับผลงานของบอสนกพงศกรนะคะกับอีกหนึ่งผลงานกับผลงานรถแห่นั่นเองนะคะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าประทับใจนะคะที่เราเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดถึงกันนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ